Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย
เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผมต้นไม้จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็ผมเนี่ยจะมารีวิวตัวละครให้ดูอีกแล้วเนาะนี่เลยครับตัวละครระดับ rare นี่ตัวละครใหม่ระดับ rare นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันชื่อคาเนกิใช่ไหมทุกคน น่าจะใช่คาเนกิแหละไอ้สีหางแบบนี้ครับ <laughs> แล้วก็หน้ากากแบบนี้ด้วยเนาะ คือผมเนี่ยไม่มีดวงนะครับที่จะมาจับมิตรง mythic ให้พวกเราได้ดูกันรีวิวกันเนาะ mythic ก็ให้ช่องใหญ่ๆเขารีวิวกันไปนะครับ ส่วนช่องเล็กๆอย่างผมเนี่ยก็มานั่งรีวิวตัวละครระดับ rare นี่แหละ <laughs> โอ้โหเลเวลห้าสิบห้าไม่มี mythic อะครับทุกคน นี่ถ้าสมมุติว่าไม่สุ่มได้ legend ด้วยนี่ไม่ต้องเล่นกันแล้วนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะทุกคนโอเคครับทุกคนเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาครับทุกคนเรามาเริ่มวางตัวละครของเรากันดีกว่าครับ นี่ใช้เงินในการวาง สี่ร้อย นะครับ เบ้งลงไป อ่า ก็ตัวละครตัวนี้นะครับ จะตีเป้าหมายเดี่ยว นี่ทุกคนดู อ่ามาตีแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตอนเริ่มวางเลยเนี่ย เราจะได้มาแค่สองหางเนาะ นี่เห็นไหม เรียกเป็นหางได้ไหม น่าจะได้นะครับ เออ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงกันอะเอาเป็นว่าเรียกสองหางแล้วกันเนาะ เออ แล้วก็ท่าการโจมตีของมันนะครับ ก็จะเอาหางทิ่มเนาะ นี่ทุกคนดู มันจะเอาหางทิ่มแบบนี้เลยครับ นี่เอฟเอฟเฟกก็ตามที่ทุกคนเห็นเลย จึก อ่ะ แค่นี้เลยครับ <laughs> แล้วก็ stat เนี่ยนะครับ จากที่ผมดูเนี่ย ตัวละครใหม่ๆนะครับ ถึงจะเป็นตัวละครระดับ rare ก็จริง แต่ถ้าแบบว่า อืม เป็นตัวใหม่ๆเนี่ย อย่างเช่น patch เนี้ยนะครับ เป็นตัวของกูนเนาะ ซะส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นตัวของกูนหมดเลย คือเท่าที่เห็นเนี่ย มันตีแรงทุกตัวเลยนะครับ เนี่ยทุกคนดูดิ ระดับ rare วางไปก็ตีเกือบสามสิบแล้วอะครับ ยังไม่ได้อัพเลยนะ ความเร็วเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่ช้าเนาะ แล้วก็ระยะนี่ค่อนข้างแคบนิดนึงครับ ข้อเสียตัวนี้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมเห็นหน้า patch เนี้ยตัวของกูนี่ตีแรงเกือบทุกตัวเลยครับ เนี่ยครับ <laughs> เปรียบเทียบกับพวกด่านนารูโตะ ด่านวันพีซ แล้วก็ด่านดาบพิฆาตอสูร อะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็ไอ้พวกดราก้อนบอลดราก้อนบอลเนี่ย คือตีไม่เท่าไอ้พวกนี้เลยอะไอ้พวกนี้ระดับ rare ตีโคตรแรงอะตอนเริ่มต้นอะ ไอ้พวกนั้นนี่ตีแบบหลักหน่วยอะทุกคนห้า แปด อะไรเงี้ยครับ ตัวตีแรงจริงๆก็หลักสิบอะ <laughs> ไอ้นี่ตีปาไปสามสิบอะครับทุกคน ประมาณสามสิบได้เลย อ่ะ ผมก็บ่นมาเยอะละ เดี๋ยวอัพให้ดูเลยละกันนะครับ ขั้นแรกเนี่ยอัพห้าร้อยห้าสิบ ขั้นที่สองครับ หกร้อยห้าสิบ ขั้นที่สาม แปดร้อย ขั้นที่สี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบครับ อ่า เดี๋ยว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  เฮ้ย เอ้า แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวนะ อันนี้อัพขั้นแรก อ๋อ โอเคครับ อัพขั้นที่หนึ่งเราก็ได้หางมาเลยเนาะ กลายเป็นสี่หางนะครับ อ่า อาจจะมีเสียงมอไซค์นะทุกคน ต้องขออภัยด้วยเนาะ <laughs> นี่ อัพขั้นแรกเราก็ได้สี่หางมาเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพขั้นต่อไปเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ได้ท่าใหม่ครับ เบ้งเข้าไป มายี่ท่าใหม่เป็นงี้ครับทุกคนครับ เขาก็จะกระโดดนะครับ แล้วก็เอาหางทิ่มลงมาแบบนี้เลย แต่คือจากตีเป้าหมายเดี่ยวเนี่ย พอเราได้ท่าใหม่มาแล้วเนี่ย เขาจะกลายเป็นตีแบบ เอ โอ อี นะครับ จะเป็นแบบเฉพาะจุดเนาะ นี่ อันนี้ตีเป้าหมายเดี่ยวครับ แต่นี้จะตีเป็น เอ โอ อี นะครับ ต่อไปนะครับทุกคนก็ สองพัน นะครับ ก็เป็นขั้นสุดท้ายแล้วเนาะ สองพัน อัพเลยครับ เบ้งเข้าไป ตัวละครตัวนี้นะครับ จะตันอยู่ที่ขั้นที่ห้าเนาะทุกคน damage นะครับ ก็เกือบร้อยเลย อันนี้แค่เลเวลหนึ่งนะ เลเวลหนึ่ง damage ก็เกือบร้อยแล้วอะทุกคนลองคิดดูดิ เป็นตัวละครระดับ rare ที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตีเร็วด้วย ตีแค่สี่วิเนาะ ประมาณสี่วิ แต่ระยะนี่ค่อนข้างแคบนิดนึงครับทุกคน อันนี้ก็คือข้อเสียเลยเนาะ คือระยะมันแคบครับ อ่า นี่ ประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับคาเนกิของเรานะครับ คือข้อดีของตัวละครตัวนี้เลยเนี่ย ที่ผมเห็นนะ คือตีแรงครับ ตีเร็ว แต่ว่าระยะมันแคบ อันนี้คือข้อเสีย คือว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ ตัวละครที่ผมรีวิวมาทั้งหมดเนี่ย คือเท่าที่เห็นนะช่วงแรกๆมันจะอัพถูกใช่ไหม พอช่วงหลังๆเนี่ยจากหลักร้อยอะดีดขึ้นไปแบบครึ่งหมื่นนะครับ ห้าพัน เจ็ดพัน อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยครับ มันดีตรงที่มันค่อยๆขยับเนาะ ห้าร้อย หกร้อย แปดร้อย พันเจ็ด ครับ แล้วก็ สองพัน แค่เนี้ยตันแล้วครับทุกคน โอ้โห meta สำหรับผู้เล่นใหม่เลยครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ย ไอตัวเนี้ยควรสุ่มไว้เลยครับ เป็นตัวละครระดับ rare ที่ผมว่ามันมันโอเคที่สุดแล้วอะ <laughs> ประมาณนี้เลยเนาะทุกคนครับ อ่ะสำหรับในการรีวิวคาเนกิของผมก็มีประมาณนี้เลย ถ้าใครชอบเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
It's Construct Productions. Hey.